คุณผู้ชมครับ เมื่อเช้านี้เนี่ยพอผมตื่นมาใช่ไหมแล้วเดินออกไปนอกห้องนะครับ ปรากฏว่าที่โซนห้องนั่งเล่นนะครับ จะมีเศษกระดาษทิชชู่ที่เกลื่อนกลาดเต็มพื้นไปหมดเว้ยใช่แล้วครับ มันเป็นเรื่องที่แปลกมากๆเลยนะ ดังนั้นเนี่ยหลังจากนั้นนะครับ ผมจึงได้ไปย้อนกล้องวงจรปิดดูนะทำให้ผมได้เจอกับสิ่งสิ่งนี้ครับ
Yeah, boy.
เฮ้ไอ้บ๊อบ ไอ้บ๊อบ หมาท้าทายอำนาจมืด ไอ้บ๊อบอยู่ไหน บ๊อบ มาทำอะไรเอาไว้เมื่อเช้าน่ะ มานี่ มาเดี๋ยวนี้ มาเลย ฮะ มันคาบอะไรมาด้วย ไม่เล่น ไม่ต้องเล่นเลย นี่ดู เนี่ย เห็นเป้า เนี่ยอะไร ฮะ บ๊อบ เฮ้ย มานี่ มา มาเลย มา บ๊อบ เฮ้ อันนี้มา เอ้ย มา นั่งลง นั่ง เอ้ย แล้วดู นู่น เห็นไหม เห็นอะไรไหม ฮะ เมื่อเช้า คาบกระดาษทิชชู่ทำไม ตื่นมาบ้านเละเลย ฮะ ใครสั่งใครสอนให้ขึ้นโต๊ะแบบนั้น วันนี้ต้องโดนลงโทษแล้วนะ ต้องโดนลงโทษไปขัดห้องน้ำ เข้าใจไหม ไปขัดห้องน้ำเลย ไป ออกไปเอาแปรงมา บ๊อบ ทางนี้ ออกไปเอาแปรงมา ไป อ๋อ ออกไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเปิดให้ ไปเลย ไปคาบแปรงมา นะ แล้วอย่านานล่ะ เร็วๆด้วย เออ
A few moments later.
บ๊อบ หาเจอยังเนี่ย เออ ถูกต้อง อันนี้แหละนะ แปรงไปเข้าห้องน้ำไปเลย ไป บ๊อบ บ๊อบ
No, no, no.
บ๊อบ เอ้ย มานี่ ไปเข้าห้องน้ำบ๊อบ ทางเข้าอยู่นี่ <laughs> ฮัลโหล ไอ้บ๊อบ หนี หนี
A few minutes later.
บ๊อบ มานี่เร็ว โอเคมาใหม่ แล้วอย่าลืมนะ ขัดห้องน้ำให้สะอาดโอเคไหม ถ้าขัดไม่สะอาดเย็นนี้ไม่ต้องกินข้าวโอเคปะ โถส้วมเนี่ยถูให้ขาวเลยนะแล้วก็ลงน้ำยาด้วยเข้าใจปะ โอเคนายไป ได้เวลาทำงาน เยี่ยม Good boy เจอกันงานเสร็จเมื่อไหร่นะ โอเค